ดูค่ะ ดูกอดพ่อเขาไว้ค่ะ ดูค่ะพี่ๆดูกอดไว้ค่ะ ดูค่ะ เขาจะให้พ่อเขามาอยู่ใต้คางเขาเอ้ยใต้อุ๋งเขาเลยดูกอดไว้ค่ะ ดูกอดค่ะ พี่ๆดูกอดค่ะ ดูเขากอด ดูเขากอดพ่อเขาดูเขากอดพ่อเขาพี่ๆดูค่ะดูค่ะโอ้ยน้องนางเอ็นดูอ่ะ น้องนางกอดพ่อโอ้ย ทำไมแม่รักจังเลยลูกดูเขาดึงมือไปเลยนะคะ พี่ๆเขาดึงมือพ่อเขาให้ไปอยู่กับเขาเลยนะคะ พี่ๆเห็นไหมคะ โอ้โห สวัสดีค่ะ พี่ๆมาดูนะคะ ความน่ารักของน้องมินนี่ มากขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะคะ คือเขามีความไว้เนื้อเชื่อใจกล้าที่จะเล่น กับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อควานแม่ควานนะคะ เขาก็มีความกล้าที่จะ เล่นด้วยหยอกด้วย ให้เราจับคางให้เรา จับขาจับท้องต่างๆนะคะ กอดมือเราไว้ เล่นกับเราอยู่กับเราแบบนิ่งๆนะคะ จากแต่ก่อนตอนแรกจะยังไม่ถึงขั้นนี้นะคะ อยู่ด้วยกันทุกวันความรักความผูกพันที่เรา มีให้เขา มันก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ เขาก็รับรู้ได้ เขาก็รู้สึกได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถามว่า จีบลูกยังไง จีบลูกทุกวันนะคะ ตั้งแต่วันแรกจนวันนี้และทุกๆวันตลอดไปก็จะจีบแบบนี้แหละค่ะพี่ๆนะคะ ค่อยๆเล่นไปนะคะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ เรา ช้าแต่เราชัวร์นะคะ พี่ๆสังเกตดูเขาจะเอางวงเขาจับ แข้งจับขาจับพ่อเขาไว้นะคะ สร้อยคอก็ตันๆแล้วค่ะ ดูค่ะ เขาจะให้พ่อเขาอยู่ใต้คางเขาค่ะพี่ๆดูนะคะ ดูค่ะ แล้วเขาจะพยายามยกขาอยากจะกอดพ่อเขาไว้นะคะ เห็นไหมคะ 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 ดูค่ะ ดูเขากอดพ่อเขาค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ นะคะ เขาจะพยายามให้พ่ออยู่ใต้ท้องเขานะคะ ที่บ้านจะเรียกว่าใต้อุ๋งนะคะ ใต้อุ๋งอุ๋งเขา ดูค่ะ แล้วเขาจะนอนทับพ่อเขาค่ะ พี่ๆดูค่ะ ดูความรักความผูกพันค่ะ พี่ๆ <laughs> เขาก็อยากนอนเล่นด้วย เขาก็จินตนาการไปว่าเขาเนี่ยเป็นเด็ก4 ขวบนะคะ พี่ๆ เป็นเด็ก4 ขวบที่เล่นกับพ่อได้ นอนกับพ่อได้ นั่งกับพ่อได้นะคะ ซึ่งเวลานี้คือเวลาของพ่อลูกนะคะ เวลาของคุณครูก็จะอีกเวลาหนึ่งนะคะ เวลาให้ความรักก็คือเต็มที่นะคะ เนี่ยค่ะ เล่นกับเขาหยอกกับเขาเต็มที่ เขาก็จะกล้าเล่นด้วยค่ะ เขาจะให้เราอยู่ใต้ท้อง <laughs> เขาจะนั่งทับค่ะพี่ๆ เขาอยากหยอกอยากเล่น พี่ๆสังเกตดูนะคะ เขา จะพยายามให้เราอยู่ตรงกลางค่ะนะ ดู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 ค่ะ ดูค่ะ ดูค่ะ <laughs> โอ้ยกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมทุกๆวันนะคะยามเช้าทุกๆวันค่ะ ไม่เครียดผ่อนคลายสบายๆเพิ่มความรักเพิ่มความอบอุ่นให้ซึ่งกันและกันนะคะอันนี้มีแอบยกขาด้วยค่ะ เราก็เรียนรู้เขาเขาก็เรียนรู้เรานะคะพี่ๆ ค่อยเป็นค่อยไปกันนะคะ แอบงอนแอบงอนวันนี้เห็นแม่นิกยืนถ่ายคลิปก็จะไม่ค่อยกล้าเล่นด้วยกันเท่าไหร่นะคะ แต่วันไหนที่ไม่เห็นแม่นิกนี่โอ้โห คันโอ้ยอ้อนกันซะนะคะ เอายังไงเอายังไงเอายังไง
เดี๋ยวพ่อเอาไปกวาดก่อนเขา น้องนางเราอีนี่นะ
น้องนางรออยู่นี่ พ่อกวาดก่อน โอ้ดูค่ะ หนหวยเลยค่ะ พ่อหาย <laughs> หนหวยในที่นี้คือ อารมณ์ไม่ค่อย enjoy นะคะพี่ๆพ่อไปไหนอะไรยังไงประมาณนี้นะคะ ดูค่ะดูพ่อเขากำลังจะกวาดดูเขากอดพ่อเขาไว้ค่ะดูเขากอดไว้ค่ะดูเขาเอาพ่อเอาตัวพ่อจะให้มาอยู่ใต้อุ๋งเขาค่ะแล้วเขาจะกอดดูเขาจะก้มลงกอดค่ะพี่ๆดูค่ะดูค่ะดูความน่ารักของน้องมินนี่นะคะดูเขาจะก้มลงกอดพ่อเขาค่ะนี่ให้ดูมุมข้างหลังดูค่ะเขาไม่ให้พ่อเขาไปค่ะพี่ๆแต่เขาก็ไม่ได้จะทำให้ พ่อเนี่ยรู้สึกเจ็บหรือว่าเป็นอะไรนะคะคือเขาอยากให้พ่อเนี่ยอยู่ ใต้ท้องเขานะคะใต้คางเขานะคะพี่ๆนะคะเขาไม่ใช่ว่าเขาจะนั่งทับนอนทับอะไรแบบว่าให้เราเจ็บนะคะไม่ใช่นะคะเขาก็แค่อยากหยอกนะคะ กินแอมกินแอมโอ้กินแอมค่ะพี่ๆดูเขาอ้าปากกินแอมค่ะ เห็นไหมคะพี่ๆ <laughs> ที่บ้านเราจะเรียกว่า กินแอมแอมนะคะ กินแหมมแหมมพ่อ <laughs> ก็จะเป็นความน่ารัก แบบในรูปแบบใหม่ของน้องนะคะ เราให้เขาเขาก็ให้เรากลับนะคะพี่ๆความรักเนี่ย ซื้อกันไม่ได้นะคะ <laughs> อยากได้ต้อง จีบไปเรื่อยๆนะคะ โอ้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 ดูค่ะดูค่ะพี่ๆดูนะคะ ดูนะคะดูค่ะดูค่ะดูค่ะดูเขาจะกอดพ่อเขาค่ะ
สู้นะสู้
สู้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  เขาจะให้พ่ออยู่ใต้เขาตลอดค่ะพี่ๆคือเขาอยากเล่นนะคะตามภาษาเด็กเนาะ อยากให้พ่อเล่นด้วยอยากให้พ่ออยู่ด้วยนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ ก่อนหน้านี้พี่ๆก็จะยังไม่เห็นภาพน่ารักน่ารักแบบนี้หรอกนะคะเพราะว่าเขายัง ไม่ไว้เนื้อเชื่อใจเราขนาดนี้เท่าตอนนี้นะคะดูค่ะ <laughs> ให้พ่อทำความสะอาดก่อนค่ะลูกเอาดูอ้าปากจะโอแมมจะแมมจะแมมอ้าปากจะแมม
แบม
อ้าปากจะแมมแมมดูดแอมพ่อดูแลบลิ้นด้วย <laughs> โอ้ยจะแอมแอมพ่อจะดูดแอมพ่อ <laughs> ก็ ดีใจนะคะพี่ๆถือว่าเราก็ประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งนะคะ ลูกก็ให้ใจเรามาเยอะมากโอ้ดูเขากอดพ่อเขาไว้ค่ะพี่ๆดูค่ะ โอ้เขาจะให้พ่ออยู่กับเขาโอ้จะขึ้นขี่หลังไปด้วยกันเลยทีนี้โอ้อย่ากอดอย่ากอดอย่าไปอย่าไปอยู่กับหนูโอ้ดูเขากอดไว้ค่ะพี่ๆดูเขาดูกอดดูกอดดูกอด ดูเขากอดพ่อเขาไว้ค่ะ <laughs> คือ เขาแบบเขาไม่รู้ว่าเขาจะกอด แบบยังไงนะคะรูปแบบยังไงเพราะว่า เราก็ยังไม่ได้สอนกอดยังไม่ได้สอนอะไรนะคะอันนี้คือ เขาเล่นของเขาเองเขาทำของเขาเองนะคะพัฒนาการของเขาเองนะคะพี่ๆ เขาก็มีความรู้สึก
โดเฮ้ยโดเฮ้ย
อยากจะกอดอยากจะเล่นด้วยนะคะทั้งที่เราไม่เคยสอนเขานะคะ เราแค่แบบเล่นด้วยกันกับเขาทุกวันนะคะ เขาก็ น่ารักแบบนี้เลยนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะคะวันนี้ยังไม่ค่อยมีแดดค่ะพี่ๆแต่ว่าลมก็ แอบจะแรงๆหน่อยนะคะวันนี้นะคะ เนี่ยค่ะ บริบทรอบบ้านน้องมินนี่ก็จะประมาณนี้นะคะไอ้เยยเยยเยยไอ้เยยเยยเยยโมโหอะไรนะโมโหอะไรนะ <laughs> โมโหอะไรลูก นี่ก็เรากำลังทำความสะอาดยามเช้าๆนะคะพี่ๆยามเช้าก็ เก็บกวาดจากเมื่อคืนก็จะใช้เวลานานหน่อยนะคะเพราะว่าเมื่อคืนเด็กๆก็กินกันเยอะนะคะ ดูค่ะดูค่ะดูกอดพ่อเขาไว้ค่ะดูค่ะพี่ๆดูกอดไว้ค่ะดูค่ะเขาจะให้พ่อเขามาอยู่ใต้คางเขาเอ้ยใต้อุ่งเขาเลยดูกอดไว้ค่ะดูกอดค่ะพี่ๆดูกอดค่ะดูเขากอดดูเขากอดพ่อเขาดูเขากอดพ่อเขาพี่ๆดูค่ะดูค่ะโอ้ยน้องนางเอ็นดูอ่ะน้องนางกอดพ่อโอ้ย โอ้ย โอ้ยทำไมแม่รักจังเลยลูกดูเขาดึงมือไปเลยนะคะพี่ๆเขาดึงมือพ่อเขาให้ไปอยู่กับเขาเลยนะคะพี่ๆเห็นไหมคะโอ้โห อุ้ย นี่แหละค่ะพี่ๆ ผลลัพธ์ผลตอบแทนของความรักที่เราให้เขาด้วยหัวใจ เขาก็ให้หัวใจเรากลับมาเช่นเดียวกันนะคะโอ้ปลื้มใจมาก ดีใจมากนะคะพี่ๆ คือ อิ่มอกอิ่มใจนะคะ เดี๋ยวพ่อล้างกล้วยให้น้องนางก่อนลูก อันน่ารักน่ารักไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวล้างกล้วยน้ำเกลือก่อน วัยรุ่นรอหน่อยครับวัยรุ่นไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพอแสนสุขยังตกมันอยู่หนักเลยนะคะพี่ๆ
น่ารักก่อน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยโอ้ กินทีละครึ่งหนึ่งโอ้โหโอ้โหโอ้ยกินด้ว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 ยโอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆลูกให้พ่อหม่ำด้วยน้องนางกินทีละครึ่งหวีนะคะพี่ๆเพราะว่า ถ้ากินเต็มหวีจะเคี้ยวยากกลัวจะไปปวดฟันเจ็บเหงือกเจ็บอะไรไปนะคะก็ให้กินทีละลูกบ้างทีละครึ่งหวีบ้างนะคะ ถ้ากินไปทีละหวีหนึ่งเลยคือจะโอ้ เป็นห่วงลูกนะคะ <laughs> กลัวจะย่อยยากด้วยนะคะ
เดี๋ยวด้วยเดี๋ยวก่อน ไม่มี
<laughs> ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย <laughs> ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย <laughs> หิวมามหิวมามหิวมามแล้วหิวมามแล้วหิวมามแล้วพ่อหิวมามแล้วหิวมามแล้ว <laughs> ซ้ายขวาซ้ายโอ้ยซ้ายขวาซ้ายทหารอดทนแต่เช้าเลยโอ้โหไอ้เหี้ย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  ประมาณนี้นะคะพี่ๆยามเช้าๆเนาะความสุขสร้างได้ด้วยตัวเรานะคะ ยามเช้าๆวันนี้กับบรรยากาศบ้านน้องมินนี่นะคะนี่ ก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วก็จะ step สุดท้ายก็เหลือกวาดนะคะเศษเล็กเศษน้อยนะคะเอาออกให้หมดเลยนะคะ จะไม่ค้างไว้จะทำความสะอาดให้สะอาดที่สุดนะคะเนี่ยค่ะพออารมณ์ดีพ่อก็ตกมันอยู่ก็รักลูกลูกก็รักพ่อนะคะมันก็จะเป็นความรักนะคะทวีคูณกันขึ้นไปอีกนะคะได้รับความอบอุ่นทั้งพ่อควานแม่ควานทั้งพ่อแสนสุข ที่พร้อมจะมอบความรักให้ลูกอยู่ทุกวันทุกๆเวลานะคะเขาก็จะเป็นเด็กที่ร่าเริงและมีความสุขแบบนี้แหละนะคะพี่ๆก็ โอ้อิ่มใจนะคะ <laughs> ส่งรอยยิ้มให้พี่ๆยามเช้าเลยนะคะ อ่ะโอเคค่ะเดี๋ยวจะ bye bye พี่ๆแล้วน้องนางขอบคุณค่าพี่ๆหน่อยลูกขอบคุณค่ะ ไอ้ bye bye ค่ะพี่ๆไอ้น่ารักด้วยค่ะอ่ะ bye bye อู้ แถมน่ารักอีกทีนึงค่ะพี่ๆค่ะไอ้ยไอ้ยไอ้ย bye bye ค่ะ